สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565 ทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ผมก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม วันนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 สิงหาคม 2566 นะครับ ผมก็ มีแนวทางมาฝาก FC เหมือนเดิมนะครับ เป็นเลขไม่น่าลงทุนนะครับ เป็นเลขไม่น่าลงทุนเป็นเลขดับนะครับ เลขไม่น่าลงทุนบนนะครับผม ของรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือน สิงหาคม 2566 นะครับผมก่อนจะเข้าไปดูแนวทางตัวเลขนะครับ มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก็ตัวเลขก็ ตัวเล็กไปหน่อยนะครับผมก็พอมองเห็นนะครับ ต้องพอมองเห็นนะครับ ก็พอมองเห็น ก่อนจะไปดูแนวทางตัวเลขของ งวดประจำวันที่ 16 นี้นะครับ ผมก็มาดู งวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ขออภัยครับ ก็ชุดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 31 เดือน กรกฎาคมนะครับ ผมก็ เลขไม่น่าลงทุนนี่ก็ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ผมก็ เลขออก453นะครับ เลขออก453ข้างล่าง11นะครับ ผมก็ ข้างบน ออก53นะครับ53ก็ผ่านนะครับ ผมผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ผมก็ ส่วน ที่แอด ปักหลักให้นะครับ คือ10บนแล้วก็หน่วยบนนะครับ หน่วยบนรู้สึกจะหลุดนะครับ ผมหลุดนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ผม ให้สนใจเรื่องจับคู่นะครับ จับคู่นะครับ ผม ก็มาดูกันต่อนะครับสำหรับงวด ที่ถึงนี้นะครับ ผม เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเลยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบก็ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ จากทางช่องนะครับ ผมก็ มาดูกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเลขไม่น่าลงทุนงวดวันที่ 16 เดือน 8 ปี 66 นะครับ เลขไม่น่าลงทุนบนงวดที่ 45 แล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ 45 นะครับผมก็ หลุดมาแล้ว 10 งวดนะครับหลุดมาแล้ว 10 งวดนะครับผม หลุดมาแล้ว 10 งวดแต่ไม่ใช่ว่า 10 งวด 4 งวดหลุดทีนะครับคือบางทีก็หลุดติดต่อกัน 3 งวดก็มีนะครับ อันนี้ก็ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับผมก็นำไปเป็น แนวทางในการ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าท่านมีตัวเลขในใจแล้วนะครับตัวเลขเลขเด่นในใจแล้วนะครับก็อย่ามาสนใจนะครับเลขที่เลขดับนะครับให้เลือกเลขเด่นนะครับผมก็ บางทีเลขเด็ดเลขดับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมก็ บางตัวบาง อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับ ก็นำไปเป็นลดต้นทุนได้นะครับผมก็ ตัวที่ FC ไม่ชอบนะครับตัวที่ไม่ชอบนะครับก็ ให้ตัดออกเลยนะครับแล้วก็ ให้เล่นที่ตัวเราชอบนะครับผม ส่วนเลขดับนี่ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ ถ้ามีเลขเด่นในใจก็เลือกเลขเด่นได้นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับผมก็ มาตามกันต่อเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมรัฐบาลไทย วันที่ 16 เดือน 8 ปี 66 นะครับเลขไม่น่าลงทุนนะครับ อันนี้บนตรงๆนะครับผมบนตรงๆนะครับ ตัวกลับไม่เกี่ยวนะครับบนตรงๆนะครับ มี58นะครับ58 55 51 52 53 18 81 88 85 81 82 89แล้วก็10นะครับ78 75 71 72 79 11 48 45 41 42 43แล้วก็12นะครับ 08 05 01 02 03 แล้วก็ 13 นะครับผม ทั้งหมดก็มี 25 ชุดนะครับ 30 ชุดนะครับผม 30 ชุดนะครับ ก็ให้ FC ใช้ ไปลดต้นทุนได้นะครับ แต่ถ้ามีตัวเลขในเด่นในใจแล้วก็ไม่ต้องมาสนใจเลขดับนะครับ เราต้องเลือกเลขเด่นของเรานะครับผม ก็หวังว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ น่าจะใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียง การคำนวณเท่านั้นนะครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็พอมองเห็นนะครับผมตัวเล็กไปหน่อยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเลขเด่นบนนะครับ บนตรงๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับกลับนะครับ ไม่เกี่ยวตัวกลับนะครับผมนี่ตรงๆนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าเขาเจอกันใหม่ก็เป็นของเลขไม่น่าลงทุนอีกนะครับคลิปต่อไปนะครับ ของลงทุนไม่น่าลงทุนล่างนะครับ ใครต้องการที่จะดู แนวทางต่างประเทศนะครับ แนวทางต่างประเทศแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ ก็เข้าไปดูได้ในช่อง Lucky ช้างนะครับ Lucky ช้างนะครับ Lucky พิมพ์เหมือนกันนะครับ ผมก็ช้าง ก็ชอช้างสระอางองูนะครับ ผม Lucky ช้างนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ผมก็มีฮานอยมี ลาวนะครับ ผมก็ แม่นพอสมควรนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ